สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้วพี่น้องแฟนคลับ FC เฮา คลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาเบิ่งแม่พญาพารวยสิเอาลูกขึ้นไปไว้ก่อนนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งเส้นทางฮารุโหดซะเหลือเกินตอนนี้ เราจะไหวไหมเอ่ย เดินเฟ้อหัวนะครับพี่น้อง อยู่ไปอยู่มาได้ลูกเลยบาดนี้ อยู่ไปอยู่มาได้ลูกเลยนะครับพี่น้อง โอ้ เส้นทางไฮ่ฮารุโหดซะเหลือเกินนะครับ ลูกอัดเต็มไปแล้ว แต่แม่เอาไปแล้วครึ่งนะครับ ใส่แม่ไปแล้วครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาออกขึ้นไปไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้คนงานก็กำลังเริ่มทยอยออกมากัน เอาถอยนะครับพี่น้อง โอ้ เหลี่ยมตาจังหน่อยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง นายหัวกำลังจะเอาออกมา ค่อยบืนค่อยบืนนะครับพี่น้อง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เส้นทางฮารุโหดซะเหลือเกินนี่ครับพี่น้อง มา มา มาแม่มา นะครับพี่น้อง มาแม่มา เอาลูกออกไปก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าทางบ่ดีนะครับ แต่ว่าทางขึ้นนี่สั้นสั้นพี่น้องเลยนะครับ ทางขึ้นนี่สั้นเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปทางขึ้น บืน บืน แม่พญาบืนนะครับ อ้อยสดๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ลุ้นกันขนาดปานเบิ่งหมอลำซิ่งนะครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว เอา บรรดาทีมงานเขาก็กำลังเริ่มทยอยออกมากันนะครับพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวเราแม่ลำเภาบาดนี้ เอาพาพี่น้องเขาออกไปเบิ่งนะครับ ว่าทางข้างหน้าเป็นไง โอ้ย สมบุกสมบันขนาดเลยนะครับพี่น้อง มารถคีบตามหลังมาอีก <laughs> รถคีบยู้ดากอีกนะครับพี่น้อง เอา มาใหญ่ค่อนมา <laughs> เอาไปส่ง เอาไปส่งฮอดหม่อง เอา เฒ่าแก่แม่ญิงย่างนำก้น เฒ่าแก่ผู้ชายไปลัดรถนะครับ เอา มือคีบไป เดินตามหลังคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ เตรียมเคลื่อนย้ายทัพออกไป ไปแล้ว เอาลูกขึ้นไปไว้แล้วก็จะเอาแม่กลับลงมาเอาอีกนะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลังสโลว์นะครับ เอา 260 ฟูโซ่นะครับ ปกติแล้วถ้าทางบ่ชันปานใดก็คือสามารถขึ้นได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือมันชันอีหลีนะครับพี่น้อง มันชันอีหลีนะครับ มันชันอีหลี ต้องเอาเตรียมรถคีบแล่นไว้นำก้นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปลัดเบิ่งข้างบนนะครับ นี่พี่น้อง มันชันนะครับ ชันซะเหลือเกิน เอา เฒ่าแก่ลัดรถไปหาแล้ว โอ้ย เมื่อย <laughs> แล่นลัดรถเมื่อย มาแล้ว มาแล้ว เอา ยู้ดาก ยู้ดากขึ้นมา ยู้ดากขึ้นมาเลย ผ่าน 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 ผ่านมาแล้ว เบิร์นแม่เบิร์น เบิร์นแม่เบิร์น โอ้ย พี่น้อง ขนาดแม่เกินนี่นี่ เอาเพิ่นก็ยู้ดาก เอา ขึ้นแล้วเรียบร้อย เนี่ย โอ้ย ขนาดแค่ซิมนี่นี่ พี่น้องเอ้ยนะครับ แค่เบาะๆ นะครับ รถกำลังจะมา นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้สัญจรไปมานะครับ สุดยอดรถในตำนาน โอ้ ไงกุ๊บเลย โอเค นะครับ เดี๋ยวปลดเอาแม่ออก ลงไปเอาอีกนะครับ ผ่าน ผ่าน เป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องที่เอาลูกมาพร้อมนะครับ เป็นครั้งแรกครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเธอส่วนมากบ่ได้ผ่านมาไกลนะครับ นี่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นอ้อยอีกแปลงหนึ่งนะครับพี่น้อง อยู่ทางหัวภูนะครับพี่น้อง ทางอำเภอสีชมพูนะครับ มาซื้อไว้นะครับ ตอนนี้คือสิถอดลูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเอาแม่เราลงไปใส่ จังสิมาเอาลูกออกไปกลับบ้านนะครับ เอาอ้อยลงไปส่งนะครับ ครับ รถแรงในตำนานพี่น้อง อ้าว เฒ่าแก่นผู้ถอดดากเองเด้ ว่า โอ้ ห้องรอ ตีวันห้องหัว โยนมาเลย เทื่อละอัน ห้องหน้าหรือห้องหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังครับ
โอเค ฮึบ ฮึบ อ้าว ห้องรอไปนี่ ถอดพ่วงแล้วพี่น้อง นี่ครับ ถอดพ่วงแล้ว ถอดลำโพง ดันได้ป่ะนะ ไอ้หัว ไอ้หัว เฒ่าแก่เจ้าดัน เฒ่าแก่เจ้าดันหลาลำโพงบ่ได้ มาดันออก <laughs> ได้ไปอยู่หัวดันออกก็ได้นะ แล้วปลดแต่สายลม
งัดบ่
ดันได้ปะ โอเค โอเค เอาออกแล้ว เดี๋ยวจะเอาแม่ลงไป โอ้ แฮงเติบ <laughs> แฮงเติบ ยู้ซอยกันทั้งซุกทั้งยู้ นี่ครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเข้าเบิ่งแม่พญาพารวยออกไฮ่นะครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่เราเอาลูกเรามาพร้อม อยู่ไปอยู่มาได้ลูกจักหน่อยก็ได้หลานได้เหลนออกมานะครับ เอา ขอบคุณเฟอร์หัวนะครับ โชว์ฝีมือในการขับรถพ่วงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน โชคเฉลิมวุฒิ แม่พญาพารวย ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ